สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ผมจะมาเล่น Rov:Lorion ในตำแหน่งของ jungle นะครับ ผมเกือบลืมอัดหน้าจอแล้วเมื่อกี้ เพิ่งอัดเมื่อกี้นี่เองอะ ก็คือตัวเนี้ยมันมี ข้อเสียอยู่อย่างนั้นนะคือมันบางมากเลยนะแต่ skill มันใช้ค่อนข้างที่จะยาก ถ้าเราเล่นเป็นเราจะใช้มันได้เก่งเอง แต่ผมก็เล่นมาอยู่ใน ระดับที่พอเล่นได้ บางคนอาจจะถามว่าพี่เอามาป่าทำไมพี่ ผมตอบอย่างเดียวเลย ผมอยากเล่น คือเอามายืนเลนผมไม่ชอบมันอะไรวะ มันค่อนข้างจะบาง เล่นป่ามันก็บางเปล่าวะ ก็นั่นแหละ ที่ผมเอามาเล่นในตำแหน่งของ jungle นะมันก็เพราะ damage มันแรง แต่เราต้อง ulti ให้โดน ถ้าเราไม่โดนเขามันก็ โอกาสที่จะฆ่าได้คือน้อยมาก ถ้าได้คาป้อมนี่ไม่ได้ไหวนะว่าทีมเราแทงคือฉี เอ้ยโรมมิ่งคือฉี ต้องหาทางยกเขาให้ได้อะ แต่ถ้าเอาเขาลาดด้วยนะ โอเคอย่างงี้เขาตายน่ะ บินละช่างหัวมัน มันฆ่าไม่ได้หรอก โอเคผมว่ามันฆ่าได้ อู้เกือบตาย ก็เป็นตัวที่ damage ค่อนข้างจะแรงใช้ได้นะ ถ้าเราเล่นเป็นนะ ถ้าเล่นโง่ยังไงมันก็ทำ damage ไม่ได้อยู่ดีปะ คิวเลนอยู่แถวนี้ นั่นมาซาต้าไม่ใช่เหรอวะ เจอสักทีคิวเลน คิวเลน คิวเลน ผมเล่นป่ามาบ่อย ผมก็เลยรู้ว่าเขาจะมาไหน บินดิ เอาไม่บิน เอาเรียบร้อย บินว่าว ผมจะรอจังหวะให้ คือมันฆ่าเราไม่ตายหรอก เลือดเรามีเต็ม ไงหนีไงก็หนีรอด แต่เพื่อนเราเปิดไฟเหรอ อย่ารีบบวกดิเพื่อน รอแป๊บนึง ไปลุย โอเคเขาหนีกับป้อม อันนี้คือเราเตรียมตัวบวกนะ ถ้าเขาไม่บวกแล้วก็กลับไปฟาร์มต่อ หน้าที่ป่ามันไม่มีอะไรมาก มันก็มีแค่นี้แหละ คือไปเติมไฟให้ทันกับ ฟาร์มในเวลาที่ควรฟาร์ม แค่นั้นแหละ แวนผมเห็นแวนอยู่ในหญ้านะ ผมไม่อยาก ulti เพราะกลัวแล้วมันไม่ตาย คิวเลนมาผมเห็นอยู่ ไงเขาก็ตาย โอ้โห คาเฟนี่เลือดจิ๊ดเดียว ติ่งเดียวเท่านั้น ทำไม เราก็ปล่อยเขาไปนะ ถ้าเราไปล้วงมันก็มีโอกาสเสี่ยงตายเหมือนกัน คือทีมเขาปัญหาใหญ่เลยคือไอ้ซาต้า ถ้ามันบินขึ้นมา ผมบอกแล้วว่าผมมีโอกาสตายสูง เพราะ damage ที่มันบินออกมามันค่อนข้างจะแรง แล้วผมก็เป็นตัวบางด้วย ซึ่งรับ damage ไม่ได้ขนาดนั้น แล้วเพื่อนเราฆ่าซาต้าได้แล้ว โอเค สวยงาม อันนี้เราบวกได้นะ ผมจะล้วง carry ทีมตรงข้าม mage ล้วง carry คิดดูทุกคน โอเค ผมว่าผมตาย เฮ้ย ซาต้าบินว่าวอย่างงี้ผมรอด หนีเลยช็อตนี้ หนีนะครับ รออะไร ผมก็ลืมไปเลยว่า combo มัน ไอชิบะ แล้วคือ buff ฟ้าเราไปไหน เอาอยู่นี่ ตอนบวกเดี๋ยวผมบอก combo ให้ รอแป๊บหนึ่ง ถ้าเราเล่นเป็นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ damage ทำได้ค่อนข้างแรงแล้วมันแบกได้นะ combo ก็คือรอมันบินแป๊บนึง โอเค มันบินว่าวอย่างนี้ เราใช้ combo ได้ละ combo คือกด ulti แล้วก็ปล่อยไป skill 1ไปเงี้ยโดน แล้วก็ skill 2ไป เนี่ยเราจะฆ่าเขาได้เลย ผมว่าเราฆ่าเขายาก โอ้ยเกือบตาย ก็แน่นอนดิทุกคน มันเป็นแวนป่ะ แล้วผมเป็น mage อะมันเป็น carry ผมเป็น mage อะแล้ว skill ผมมัน cooldown อยู่อะซึ่งทำให้ผมฆ่ายาก แต่แวนมันเป็นตัวที่ตี damage แรงไง ผมก็เกือบตาย ผมบอก combo ไปแล้วนะ ก็คือ ulti ปล่อย skill 1แล้วก็ skill 2ไป skill 1คือมันจะกดได้2รอบถูกไหมเนี่ย คือปล่อยรอบนึงเนี่ย มันจะกดใช้ได้อีกรอบนึง คือเปลี่ยนทิศทางเนี่ย อย่างเงี้ย ให้ ถ้าเราสมมุติเราปารอบแรกไม่โดนเงี้ย ให้รีบปารอบที่2ให้โดนทันที ถ้าเราปารอบที่2ไม่โดนก็ พยายามทำ damage ระยะไกลเอา พยายามรอ skill ให้ skill 1 cooldown อีกครั้งหนึ่ง เพราะถ้าเรา ulti ว่าวเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะแพ้ fight ulti มันมีประโยชน์ใน fight มากนะ มันปั่นป่วนได้ดีเลย เผลอๆคือเก็บ kill หมดได้ก็มี ผมเคยเล่น Rov:Lorion แล้วเก็บ mega kill นะ quad kill ก็เคยเก็บ แต่ว่าตอนนั้นคือผมไม่ได้อัดหน้าจอ แล้วตอนนั้นคือผมเล่น ID รองเป็น rank Platinum ก็ซึ่งแพลตินัมมันมีคนที่ฝีมือไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ มันก็เลยเก็บ mega kill ได้ง่ายตอนนั้นนะผมเล่น rank Platinum แต่ ID นี้ผมก็เคยเก็บ quad kill ได้อยู่นะ quad kill นั่นแหละแต่ลืมอัดหน้าจออยู่ดี ผมก็อยากอัดเอามาให้ทุกคนดูแต่ผมลืมอัดอะ แต่ก็จำได้นะว่ามีคนที่เล่นกับผมอยู่แล้วเขาเห็นผมเก็บ quad kill ลิ้นพันหลายรอบแล้ว เฮ้ยอันนี้เขากันป้อมนะเฮ้ยเขาตีป้อมดิเฮ้ยไม่ใช่กันป้อมเราต้องไป ช่วยแต่เหมือนเพื่อนโอเค เขาไม่กล้าตีกับเราเลย มาดิครับ มาดิครับ เอ้ยไม่โดนอ่ะ ผมกะระยะเอาอ่ะแต่ผมพลาด ผมเห็นคิวเลน wind walk อยู่แถวนั้นโอ้ยอยู่นี่นะเองอ้าว wind walk อีกแล้ว เอาเพื่อนเราลัดไม่เป็นไรครับ คิวไม่คิวไม่สำคัญ นั่นคือเขามาทำไม <laughs> เขามาตี creep ได้เดินหนีเหรอ ก็ได้เหรอวะเกินไป โคตรเถื่อนทุกคนตี creep ได้เดินหนี เขาเห็นผมนี่เขาเดินหนีเลยเดี๋ยวรอดักแป๊บนึงเผื่อมีคนมาถ้าไม่มีผมก็แย่ง creep มาเลย เขาไม่มาว่ะเขาฉลาดนั่นน่ะ แล้วผมก็ต้องฟาร์มตังบ้างละ อันนี้คือเพื่อนเราโดนนะเราต้องรีบไปเติมให้ทันไม่งั้นเราจะแพ้ fight แต่ผมว่ามันยังไงมันก็แพ้ fight อยู่ไหนเอ่ยทีมตรงข้าม คือมันหนีผมหมดเลยอะ เฮ้ยเอาซาต้าเอาซาต้าชิบหายอย่างงี้ไม่โดนไม่เป็นไร ทำไมผมต้องปาติให้รีบ ทำไมผมต้อง ลิ้นพันทำไมผมถึงต้องรีบปาติให้รวนซาต้าเพราะว่าคาเฟนี่เมื่อกี้มันเดินไปไวเกินซึ่งมัน ไม่ได้อยู่ในระยะที่อันติผมจะไปถึงได้ผม จึงรีบเปลี่ยนเป้าไปเอาซาต้าแทนแต่ว่ามันไม่ถึงอยู่ดีเพราะอันติมันปล่อยก่อน อันติมันระเบิดก่อนแหละเนี่ยก็ความผิดพลาดผมเองนะ ตัวนี้นี่คือเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างยากนะขนาดผมเล่นเป็นยังเล่นยากเลย เวลาใช้อันติเนี่ยเราต้อง ตัดสินใจให้ดีนะว่าจะใช้ให้โดนตัวไหน ต้องปา skill ไปทางไหนถึงมันจะโดน แต่บางคนจะแบบ กด อะไรวะ ปา skill 1ไปกด skill 2แล้วก็ ulti อย่างนี้ก็ได้นะแต่ผมไม่อยากใช้ combo นั้นซึ่งมันมีโอกาสที่จะโดนฆ่าตายก่อนที่เราจะกดใช้ ulti ได้ ซึ่งถ้าเราตายตอนที่เรากำลังใช้ ulti เนี่ย ulti มันจะไม่ระเบิดนะมันจะหายไปเลยเฮ้ยเขาจะตายนะ คือเขาแรงมาก damage ผมมันแรงมาก โอเคปาไม่โดนแล้วความผิดพลาดผมเอง Triple kill อีกแล้ววะ คืออย่างเงี้ย แล้วคือสกัดเราตี creep ทำไมในเมื่อเพื่อนเราโดนตีทำไมไม่ไปช่วย โอ้โหเพื่อน แล้วก็มาตอนนี้จะมา last shot หรือ เขาบินมาหาเราด้วยวะ ถอยก่อนเนี้ย ผมมาผมได้ kill ปั๊บ ไอ้ฟอร์เรน โอ้ผมเก็บ triple kill แล้วก็ตายว่ะ เฮ้ย triple kill 3 รอบติดในเกมเดียว ศัตรูจะหลบ ulti เราได้ยาก เขาจูกเราชิบหาย ต้นเกมมันพอได้ไง แต่ late game มันเริ่มจะไม่ไหวนะ ถึงแม้มันยังไม่ถึง late game ก็ตาม เฮ้ยคิวเลนล้วงเพื่อนเราต้องรีบไปช่วยละ อ้าว หายหมด โอ้โห โคตรแรง โอ้โห เฮ้ยแรงจริง อย่างที่บอกครับผม มันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะบางมากนะ ซึ่งในไฟมันจะมีประโยชน์ถ้าเราเล่นเป็น แต่ว่าถ้าเราไม่มีประโยชน์มันก็โดนฆ่าตายง่ายๆเลย อย่างเมื่อกี้ผมโดนคิวเลนล้วงตาย โคตรเถื่อนเลยทุกคน แต่ผมไม่แนะนำให้ skill 1และ2เข้าไปนะ มันมีโอกาสเสี่ยงตายมาก แต่ว่าที่ผมทำคือผมชำนาญละ แต่ มันก็เสี่ยงตายอยู่ดี ขนาดผมไปผมยังตายเลยเมื่อกี้ อย่างนี้คือทีมเขาตาย2ตัว ซึ่งมีโอกาสที่เราจะสามารถจบบ้านได้ เพราะคนกันป้อมมันก็มีแค่ carry ซึ่งถ้าผม ulti ยัดหน้าไปเดี๋ยวมันก็ตายอยู่ดี จะพูดทำไมให้มันเมื่อยปากวะน่ะ ทีมเราหายหมดเลย โอ้โห เกือบตายทุกคน โอเค จบบ้านได้ กะจะซื้อเคียวก่อน แล้วจะไปตีป้อม ผมนึกว่าทีมตรงข้ามจะเกิดไง แล้วก็เลยกันตายไว้ก่อน แต่ว่าเพื่อนเราจบบ้านได้ MVP ก็เป็นของผมทำ damage ไปทั้งหมด 27.9% นะ ก็ถือว่าเป็น damage ที่ปานกลาง ไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้น้อยมาก แต่ว่าทำ damage ได้เท่านี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า ผม ลาดเพื่อนในทีม ถ้าผม kill ได้ขนาดนั้นแล้ว kill คนเดียวใน damage มันต้องเยอะกว่านี้ แต่คือมัน 27 ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ มันเกือบ 30 แล้วอะ ทีมนี้ค่อนข้างจะดีนะ แต่ว่าเพื่อนเราห้าวไปหน่อย ก็ เป็นตาที่ค่อนข้างที่จะลำบากมาก เพราะเราเจอคิวเลน กับฟลอเรนติโน่ไง แต่ผม ulti ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ตอนท้ายเกมอะทำให้ผมเล่นค่อนข้างที่จะโง่แล้ว ตัว late game ทีมเขามันก็มีอยู่ตั้งหลายตัว ก็คือซาต้า คิวเลน แล้วก็คาเฟนี่ ซึ่ง late game ใน damage มันแรงมาก ซึ่งผม อยู่ไม่ได้ คือผมโดนสะกิดไม่กี่ทีผมก็ตายแล้วอะนั่นแหละ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Rov:Lorion ในตำแหน่งของ jungle แต่ผมไม่แนะนำให้เอาไปทำตามนะ เดี๋ยว rank ตกกันอย่ามาโทษผมนะ ประมาณนี้ bye ไว้เจอกันใหม่ครับ
Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.